อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ น้อยทำสวนจ้า วันนี้น้อยจะพาทุกคนมา ชม หลุมนะคะ เอามาฝังทางด้านทิศตะวันออกของบ้านบ้างนะคะ วันนี้เนาะ น้อยขุดหลุมนี่นะคะ ขุดเพิ่งเสร็จค่ะ ลึกประมาณ สามสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็กว้างประมาณ สามสิบ เซน แล้วก็ยาวประมาณ สองไม้บรรทัดแหละ หกสิบ เซนแหละนะคะ ก็เตรียมไว้สำหรับปลูกอ้อยนะคะ ประมาณ สอง หลุมนะคะ ตรงนี้ปลูกได้ประมาณไม่ใช่สองหลุมเขาเรียกสองกอสองต้นนะคะ ฝั่งทางนี้กอหนึ่งแล้วก็ทางนี้อีกกอหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ เนี่ยตะไคร้ ลึกขนาดไหนดูสิคะ ตะไคร้น้อยเนี่ย นี่เห็นไหม ขุดตรงนี้ลงไป ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันได้เนาะ เดี๋ยวอ้อยก็จะมาเป็น พี่เลี้ยงให้ตะไคร้นะคะ ได้รำไร ตอนนั้นเราก็คงจะขุด เอา หัวตะไคร้ไปกินเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ไม่มีปัญหาในการพึ่งพาอาศัยกันเนาะ นะคะ ก็มีนี่ค่ะ สิ่งที่น้อยจะนำมาใส่ก้นหลุมนะคะ ก็เป็นหญ้าแห้งหญ้าสดใบมงใบไม้นะคะ ใบอ้อยที่ ตัดแต่งออกก็นำมาสับๆให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใบตะคงตะไคร้ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็น กากน้ำตาล นะคะ นม นมสดแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ อี เอ็ม นะคะ ประมาณ สิบห้า ลิตรค่ะ น้อยก็ไม่ใส่หมดหรอกนะคะ น้อยจะมารดนี่นะคะ ดิน ดินที่น้อยขุดขึ้นมานี่หินทั้งนั้นเลยค่ะ ดินส้มๆแดงๆเนี่ย ดินไม่ดีเลยค่ะ ที่น้อยต้องขุดลึกๆเพราะอะไร เพราะน้อยต้องการให้ หินเนี่ย เขาออกมาแล้วก็น้อยจะได้ หมัก พวก อินทรีย์วัตถุต่างๆ ก็จะได้ไปคลุกเคล้ากับดินดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมีหินมาเป็นอุปสรรค เพื่อนดูใต้นี้ นี่นะคะ หินที่น้อยขุดออกมา ดูสิคะ นี่ เยอะมากเลย ถ้าเราขุดแบบตื้นๆนะคะ หินก็จะไม่ออกมา พวกสารอาหารต่างๆ ก็จะไปคลุกเคล้ากับดินได้ลำบากเนาะ แล้วก็ช่วยเขานิดนึงนะคะ ก็เลยขุดลึกเลยเหนื่อยค่ะ ปวด ปวดหัวไหล่เหมือนกัน นี่ พระเอกของเราจ้ะ น้ำหมัก น้ำหมักเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ พวก เอ่อ เปลือกผลไม้แล้วก็ ข้าวบูดแกงบูดต่างๆที่เรากินไม่ได้แล้วเราก็นำใส่ถังหมักโดยการใช้โมลาดนะคะ หรือกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ในการไปช่วย เป็นจุลินทรีย์ให้เขาย่อยสลายเนาะนี่ค่ะ เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็มี พระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือที่เราต้องกำจัดในทุกวันก็คือพวกเศษอาหารในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆนะเปลือกแตงโมแตงโมก้างปงก้างปลากระดูกเป็ดกระดูกไก่กระดูกหมูนะคะน้ำแกงนะต่างๆที่จะมีกลิ่นเหม็นเราก็นำมา เอ่อเป็นอาหารให้ต้นไม้ของเราในอนาคตซะนะคะโดยการนำมาหมักลงในหลุมนี้นะคะ ขี้ไก่นะคะไม่ได้ นี่เขายังไม่ได้หมักมานะคะเขาอัดเม็ดเฉยๆนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้าแดดออกแล้ว นายก็จะใส่ นี่นะคะเศษต่างๆลงไปก้นหลุมเลยค่ะ หญ้าแห้งหญ้าสดแล้วก็กิ่งไม้ใบหญ้า ที่เราหาได้นะคะใส่ลงไปที่ก้นหลุม กะว่าให้เขาอยู่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของหลุมนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่ อะไรอ่ะไม่พูนขึ้นมาเยอะมากนะคะ เยอะมากก็ไม่ดีนะคะทำให้หน้าดินเราสูงไปเนาะเวลาเราปลูกก็ จะสูงเกินแล้วเราก็ จะถมกออ้อยลำบากนะคะ เนื่องจากอ้อยเป็นพืชที่ ต้องปลูก ในหลุมที่ต่ำหน่อยเพื่อที่เราจะได้กลบดินไปเรื่อยๆนะคะ สิบห้าวันหนึ่งเดือน ใส่ปุ๋ยไปกลบดินไปนะคะจะทำให้อ้อยแตกกอดีมากๆเลยค่ะ อ่ะต่อมา นี่ค่ะ พระเอกอีกตัว อ่ะใส่ไปเลยจ้ะ เนี่ยถ้าเรานำไปทิ้งที่ถังขยะเทศบาลนะคะ จะเหม็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ทำให้ เป็นมลพิษด้วยนะคะ คนเก็บขยะนี่น่าสงสารน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะกลิ่นเหม็นจากบ้านเราสะอาดนะคะบ้านทุกคนสะอาดเพราะเรา นำขยะใส่ถุงดำ นะคะไปทิ้ง แต่คนเก็บขยะเนี่ย รับทุกอย่างเลยนะคะทั้งกลิ่นทั้งสี นะทั้ง มีพิษต่างๆเนาะ กระป๋องสารเคมีต่างๆกระป๋องสี เพราะฉะนั้นอะไรที่ เราสามารถที่จะลด แล้วก็ช่วยเขาได้นะคะช่วยพี่ๆที่เก็บขยะได้เราก็ ควรน่าจะทำเนาะทุกบ้านนะคะในการกำจัด เศษอาหารในครัวเรือนแบบนี้เนาะจะเป็นหมักอย่างนี้ก็ดีนะคะหรือว่าจะนำมาฝังอย่างนี้ก็ดีนะคะถ้าใครพอมีพื้นที่นะคะ หรือถ้าใคร บอกว่าเอออยู่ในเมืองน้อยก็อยู่ในเมืองนะคะแต่น้อยพอมีพื้นที่เนาะ ถ้าใคร ไม่มีดินอย่างนี้มีกระถางนะคะเพื่อนๆกระถางก็ได้นะคะทำสลับชั้นกับดินนะคะเศษอาหารก็ใส่ใบไม้ลงไปที่ชั้นล่างของกระถางให้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะใส่ใบไม้แห้งลงไปก่อนเนาะแล้วก็ ใบไม้หญ้าหญ้าสดนะคะ แล้วก็มีเศษอาหารใส่ลงไปสลับ แล้วก็มีดินปุ๋ยคอกนะคะ สลับกันไปเป็นชั้นๆเรื่อยๆเลยนะคะ จนเต็มแล้วก็ ใส่ดินไปที่ไปกลบหน้าดินไปเพื่อไม่ให้เขาเหม็นนะคะ แล้วก็ไว้ในที่ร่มเนาะ นะคะ หาฝาหาอะไรปิดเนี่ย ก็จะเป็นปุ๋ยให้อย่างดีให้เราเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนายใส่อันนี้ก่อน ใส่ขี้ไก่ก่อน อะไรก็ได้นะคะ ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้นะคะ ขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ รดราดตัวนี้ใส่ทั่วให้ทั่วเลยนะคะ รดไปที่ขอบขอบด้วยนะคะเพื่อนๆ ดินจะได้ร่วน ตรงขอบขอบจะนะคะจะได้มีจุลินทรีย์เข้าไปช่วยย่อยดินให้นุ่มนะคะ นี่นะคะในรดไปหมดเลยค่ะ เราจะทิ้งไว้สักเดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อให้เขาย่อยดีๆเนาะ ในนี้มีเม็ดข้าวข้าวสารนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นกากน้ำตาล อี เอ็ม แล้วก็นมสดนะคะ ที่จะมาช่วยเพิ่ม นี่ค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินนะคะทำให้ดินของเรานุ่มนะคะ ใครมีอะไรก็ใส่นั้นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ น้ำซาวข้าวก็ได้ เนี่ยดินกองนี้น้อยเดี๋ยวน้อยจะเอาไปใช้นะคะ ลดให้เขานุ่มๆก่อนนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแซะหน้าดินลงนะคะ แซะหน้าดิน ลงเพื่อที่จะกลบ ไม่ให้เขาเหม็นนะคะเพื่อน นี่ โกยลงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเหม็นเนาะ ไม่ให้เขาส่งกลิ่นรบกวนนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหาทางมะพร้าวมาคลุมให้เขานิดนึงนะคะ คลุมเอาไว้แบบนี้เพื่อให้พรางแสงให้จุลินทรีย์เขาได้ทำงานเต็มที่นะคะ ถ้าจุลินทรีย์โดนแสงแดดเนี่ย เขาจะ ลงไปด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะย่อยยากนิดนึง แต่ถ้าเรา คลุมไว้แบบนี้นะคะ จะ ย่อยพร้อมกันทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แดดออกแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นการ กำจัดขยะในครัวเรือน ไม่ให้ไปเป็นภาระกับผู้อื่นนะคะ ไม่ส่งกลิ่นเหม็นเนาะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปอ้อยของเราก็จะได้ ลำใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ ลำใหญ่ไหมคะ ต้องมัดเอาไว้แบบนี้นะคะ ไม่งั้นลมกระโชกหักหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ <laughs> ที่น้อยเจอก็คือหัก เกือบจะทั้งกอเลยนะคะ เป็นสิบต้นที่น้อยเคยพาเพื่อนๆชมเนาะ นี่นะคะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวน ขอให้ทุกท่านทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ดูนะคะ อ้อยน้อยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ นี่นะ อย่างนี้เราก็ต้องดึงออกนะคะ ขยายกอ ดูสิคะ เยอะมากเลย นี่นะคะ วิธีการก็คือ พอเขา ขึ้นลำมาแบบนี้ กาบของเขาก็จะ แยกออกมา เราก็ต้องดึงออกให้เขานะคะ ดึงออกให้เขานะคะ แบบนี้ ดึงออกแบบนี้ เพื่อที่จะ ช่วยส่งให้ ลำเขาอะ ขึ้นไปนะคะ โตยาวขึ้นไป ถ้าเขา มาบำรุงกาบใบที่ เนี่ยที่แยกออกมาแล้วอย่างนี้ ลำเขาก็จะไม่โต คือโตไม่โตเท่าที่ควรนะคะ มีหญ้ามีอะไรก็ช่วยถอนออก นะ มีอินทรีย์วัตถุอะไรก็มาคลุมคลุมที่ กออ้อยให้เขานะคะ ปลูกง่ายนะคะ อ้อยถ้าเรารู้ใจเนาะ นี่นะคะ มี เอ่อ เปลือกมงเปลือกไม้ก็เอามาใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยเป็นอาหารให้กับอ้อยของเรานะคะ ดึงหญ้าออก ทำความสะอาดโคนต้นนะคะ ช่วงนี้จะมีหญ้าขึ้น แต่เดี๋ยวพอเขาเขาโต เขาโตหญ้าก็จะไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาโตขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ารากอ้อยจะแผ่นะคะ ขยายบริเวณกอนี้ทำให้ไม่มีวัชพืชนะคะ กออ้อยเนี่ย กออ้อยเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งก็คือ รากเขาเยอะไม่มี วัชพืชตัวไหนที่มา มาขึ้นได้นะคะ เหมือนกอตะไคร้อะค่ะเพื่อนๆ ตะไคร้ก็เป็นพืชที่รากเยอะมากนะคะ สังเกตเวลาเราปลูกตะไคร้เนี่ย บริเวณกอเขาเนี่ยจะไม่มีหญ้าขึ้นมาเลยนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยคือหญ้า เอ่อ รากเขายังเดินไม่ ไม่รอบกอนะคะ ก็ต้อง ดูเกี่ยวกับหญ้าถอนหญ้าให้เขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย อ่า นี่ กออ้อยงามๆ ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆนะคะ ออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ